นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะโรคยาปรมาลาภา ติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมีของญาติโยมพุทธเมธี ผู้ใจดีใจกุศล และเพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา นำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสี่ ซึ่งเป็นวัน ที่ญาติโยมกำหนดจำนงมุ่งหมาย ที่จะมาบำเพ็ญกุศล ในส่วนของการ ถวายทาน รักษากายวาจาและใจ ด้วยการสมาทานศีล อันประกอบด้วยองค์ห้า และศีล อันประกอบด้วยองค์แปดประการ ตามสมควรแก่ยถานุรูปของตนของตน และก็ จะได้ฝึกฝนอบรมในส่วนของการเพิ่มพูน การเรียนรู้ในหลักธรรมคำสั่งสอน แห่งพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรม ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำของญาติโยมท่านทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ได้อัญเชิญนิเขปบทเบื้องต้น ว่าอะโรคยาปรมาลาภาความว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ท่านทั้งหลาย ในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานั้น ก็อย่างที่ทราบกัน ว่า ข่าวใหญ่ที่มาจากเมืองนอก และก็ส่งผลให้ มี แรงสะเทือนไปทั่วโลก ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ เก้าสิบหก ประเทศแล้วได้รับผลกระทบ จากโรคโควิด สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ปรารภเหตุการณ์ที่ สะเทือนขวัญ ของชาวโลก และอัญเชิญในเขตประมวลมาว่าอโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคนั้นถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ และเราทุกคน ไม่มีใครอยากจะมีโรค นั่นคือความจริง เพราะนั้นเมื่อได้ยินข่าวไม่ดี โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มาเบียดเบียนสัตว์โลกนั้นก็ทำให้เราท่านทั้งหลายนั้น มีความหวาดผวาพอสมควร ไม่ว่า ญาติโยม แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าตอนนี้ก็ต้องใช้แมสกันแล้ว เมื่อก่อนเป็นการ เรียกว่า ทำตัวไม่เหมาะสม หากว่าพระใช้แมส ก็จะมีการครหานินทาจากสังคม ว่าพระจะเอา อะไรไปปิดปากได้อย่างไร นั่นเป็นการโจมตีว่าไม่เหมาะสม แต่ตอนนี้เมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว พระก็ต้องเย็บเองบ้างไปซื้อเองบ้างมาใช้ เพื่อป้องกัน อันนี้เป็นการประกาศของ โรงพยาบาลสงฆ์ก็ดีสังคม สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ดีก็เตือนให้พระเณรนั้น ดูแลในส่วนของ กิจวัตรส่วนตัวประพฤติปฏิบัติให้เหมือนกับญาติโยมที่มีการปกป้องอะไรต่างๆก็จะเห็นว่า สังคมให้ความสำคัญในเรื่องของความไม่มีโรค ซึ่งเรื่องนี้พระศาสดาได้ตรัสไว้ มาตั้งแต่พระองค์ทรงมีพระชนม์อยู่ พระองค์ทรงยืนยันว่าการไม่มีโรคเนี่ยถือว่าเป็นลาภเพราะฉะนั้นคือความไม่ป่วยเนี่ย ความไม่เจ็บ ถือว่าสุดยอด ประการหนึ่ง ทีนี้คำว่าโรคเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ยโรคเนี่ย พอจะสังเกตได้สองประการ นะโรคเนี่ยนะ สองประการ โรคที่หนึ่งคือโรคที่เราสามารถรักษาได้ด้วยยา ทุกอย่าง ทุกชนิดโรคอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าประเภทที่หนึ่ง รักษาได้ โรคที่สอง โยมว่าเป็นโรคอะไร อย่าบอกนะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ โรคทุกอย่างรักษาได้หมด โรคที่สองคือ โรคจิต นะ โรคแรกคือโรคกาย โรคสองคือโรคจิต อ่าโรคกายนี้ทุกอย่างรักษาไป ด้วยยาด้วยหมอ โรคจิตล่ะ รักษาได้ด้วยอะไร โรคจิตนี้ต้องรักษาด้วยธรรมโอสถ โอสถเหมือนกันคือยาแต่ว่าเป็นธรรมโอสถ ยาคือธรรม แต่โรคจิตนี้ ไม่ใช่เป็นคนที่ เราเข้าใจกันโดยทั่วไปก็คือคนที่มีโรคจิตก็คือ คนเจ้าชู้ และก็เป็นคนที่ชอบ เอ่อ อย่างที่ญาติโยมเข้าใจนะ เรียกว่าโรคจิต บางทีอยู่ใต้สะพานแอบดูนักศึกษาเดิน ที่สะพานลอยอะไรกับโรคจิตแต่ที่จริงแล้วนะโรคจิตเนี่ยมัน ความหมายที่อาตมาจะได้ ให้ญาติโยมเข้าใจตรงกันคือโรคจิตเนี่ยคือคนที่มีกิเลส โรคจิตหมดทุกคน นะ แต่โรคจิตที่แบบไปแอบดูคนอื่นเนี่ยเป็นสมมุติ เพราะเราเห็นชัดเจน แต่โรคจิตคือกิเลสเนี่ย มันใหญ่นะ เรื่องใหญ่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้ไปลงข่าว เพราะอะไรเพราะคนที่ลงข่าวก็เป็นโรคจิต เหมือนกัน คนที่ยังไม่หมดกิเลสถือว่าเป็นโรคจิต แต่ว่าเราเอาคนที่ไปแอบดูคนอื่นข้ามสะพานลอยเป็นโรคจิตไปลงข่าวลงหนังสือพิมพ์ นายคิดว่าตนเองไม่มีโรคจิต เพราะฉะนั้นในในความเป็นจริงเนี่ยคำว่าโรคนั้นมีสองประการเท่านั้นแหละ โรคกายกับโรคจิตโรคกายนี่ก็พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าอโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคคือเป็นลาภอันประเสริฐนั่นหมายความว่าเป็นโรคทางกาย ส่วนโรคทางจิตนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร โรคนะโรคทางจิตเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า ประการที่หนึ่งก็สามารถกล่าวได้ว่านัตถิสันติปรังสุขัง ความสุข อื่นนอกเหนือจากความสงบไม่มี สงบในที่นี้หมายถึงสันติบท คือคนได้เข้าถึงพระนิพพาน หายโรคเลยทีเดียว ไม่มีโรคแล้ว มนุษย์เกิดเป็นมนุษย์มนุษย์ ตายไปแล้วเกิดเป็นชาวสวรรค์ มนุษย์ตายไปแล้วเกิดเป็น ชาวพรหม ก็ยังถือว่ามีโรคอยู่ โรคทางจิตคือมีกิเลส แต่สันติปรังสุขังสันติปรังสันติคือความสงบปรังอื่น ความสงบอื่นเนี่ย เสมอด้วยความ ความสุขอื่น สุขขังปรังปรังคือ สุขขังปรังความสุขอื่น นัตถิเสมอด้วยความสงบ สันติเนี่ยสันติคือความสงบนัตถิไม่มี ก็คือพระนิพพาน พระญาติโยมท่านทั้งหลาย เวลานึกถึงโรคต่างๆเนี่ยอาตมาก็นึกถึงโรคที่สองนี่แหละโรคจิต โรคที่พูดถึงมีกิเลส อาตมาก็เป็นโรคจิตญาติโยมก็เป็นโรคจิต โรคทางกายเนี่ยมันก็มีกันทุกคน จะเบาหวานความดัน และโรคเนี่ยมันมีเยอะไม่ต้องพูดถึงเนี่ยมัน เยอะญาติโยมก็พอจะเข้าใจว่าทุกคนความคำว่าโรคเนี่ยมันหลากหลาย สังคมให้ความสำคัญในเรื่องทางโลก เรื่องทางกายมากกว่า แต่ถ้าเราศึกษาธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม เรียกว่าเป็นนักธรรมเนี่ยเราจะมองข้ามไปว่าอีกโรคหนึ่งที่เราควรจะตระหนักให้มากที่สุดก็คือโรคจิตเนี่ย โรคจิตก็คือกิเลสต่างๆพระญาติโยมที่มาบำเพ็ญกุศลเนี่ยทุกวัน วันพระเนี่ยถือว่าญาติโยมกำลังมารักษาโรค โรคจิต เวลาป่วยก็ไปหาหมออันนั้นโรคกาย มาทำบุญทุกวันนี่คือพยายามที่จะ มาหาหมอ พระญาติโยมเข้าใจว่าวัดไม่ใช่เข้าใจเรื่องจริงคือวัดเป็นอารามที่ ที่มี เรียกว่า ตัวแทนของพระรัตนตรัย พระพุทธธรรมพระสงฆ์นี้ถือว่า เป็นหมอเป็นสถานพยาบาลก็คือวัด คนที่รักษาโรคจิตได้ ยอดเยี่ยมเป็นการหายโรค อย่างสูงสุด เพราะนั้นให้ญาติโยมคิดถึงเรื่องนี้เมื่อเมื่อนึกถึงโรค ทางโลกให้นึกถึงโรคทางกายทางธรรม โรคทางกายให้นึกถึงโรคทางจิต และเราก็จะได้พัฒนาไปพร้อมๆกัน ความกลัวเนี่ยมีกันทุกคนเพราะเราไม่มีเรายังไม่หายโรค คือกิเลส เวลากระทรวงกระทรวงสาธารณสุขประกาศให้ ไปซื้อยา ฟ้าทลายโจรเนี่ยเดี๋ยวนี้ไปหายากนะโยมนะ ฟ้าทลายโจรเพราะว่าตัวนี้สกัดกั้นการ แพร่เชื้อ โควิด สิบเก้า ได้ อาตมาก็วันนั้นได้ผ่านไปก็ลองไปซื้อดูปรากฏว่าหมดสต็อก ไปซื้อแมสเขาบอกไม่มีหรอกพี่ โอกาสหน้ามาใหม่ เราซื้อไม่ได้ แต่โชคดี โยมมง ซึ่งเป็นลูกสาวของแม่ทุเรียนเนี่ยถวายไว้ก่อนหน้าใช้ไม่หมด ก็กลับมาใช้ของเดิม ทีนี้มาเจอประกาศอีกประกาศหนึ่งของ หมอใหญ่ ซึ่งได้ทำวิจัยร่วมกับ หมอที่เป็นคนไทยเนี่ย ก็ประกาศ ว่า หากว่าเรายังไม่เกิดโรคเนี่ย ก็อย่าได้ใส่ หน้ากากเนี่ย ไม่ต้องใส่ ยกเว้นว่าไปในที่คนที่มีจำนวนมากมันแออัดเหลือเกิน ใส่ได้แต่ถ้าแบบบรรยากาศถ่ายเทพอสมควร ไม่ต้องใส่เพราะหน้ากากนี้มันเป็นตัวที่สกัดกั้น การ ไหลเข้าไปของลมระบบ หายใจเนี่ยทำให้มีปัญหาได้และเสี่ยง ต่อการติดเชื้อ เพราะว่าปอดทำงานไม่เต็มที่ ดังนั้นก็อาตมาก็เลย ต้องเดินทางไป โน่นน่ะไกลๆถึงใส่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าเวลาใส่แล้วมันอึดอัดถอดเวลาบิณฑบาตก็บอกว่าให้ใส่พอใส่ปุ๊บเดินไปหน่อยหนึ่งเริ่มอึดอัดแล้ว เพราะว่ามันก็ออกกำลังกายแล้ว ลมหายใจ ที่หายใจเข้าไปต้องอาศัยความสมบูรณ์ ทีนี้เรามาปิดกั้น มันก็ไม่พร้อมพอถอดปุ๊บเนี่ย ก็โล่งและทีนี้หมอก็บอกว่าเนื้อเยื่อของหนังหนังหน้าเราเนี่ยมันมันบางเพราะอะไรมันสะกิดมากมันทำให้เนื้อเยื่อมีปัญหาได้ อามาก็เลยไม่ใส่ อันนี้ก็ประกาศให้ญาติโยมรักษาไว้ว่าโรคทางกายก็ดีโรคทางจิตก็ดี เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก ว่าทุกอย่าง สองประการนี้ทุกคนเป็นคนที่มีโรค และวันนี้มีพิธีสวดผ่านสวดผ่านยักษ์เนี่ย ไม่ใช่วัตถุประสงค์อื่นนะ ไม่ใช่ไปเพื่อพระนิพพานนะ อ่าสวดผ่านยักษ์เนี่ยเพื่อโรคทางกายนะ เพื่อหายโรคหายภัยหายไข้แต่ว่าโยมมารักษาศีลเนี่ย เพื่อรักษาโรคจะได้ไปพระนิพพานเพราะสีเลนะนิพพุติงยันติ คนที่จะไปนิพพานได้ต้องมีศีล นะ ไม่ได้บอกว่า พาพาเนนะ สุขติงไม่ใช่พาเนนะนิพพุติงไปนิพพานได้เพราะการฟังสวดภานยักษ์ไม่ใช่แต่ว่าสวดภานยักษ์เพื่อรักษาโรคทางกาย ใช่ไหมก็มีวิธีมา แต่ว่าญาติโยมที่มารักษาศีลศีเลนะนิพพุติงจะไปนิพพานได้เรามีศีล ก็คือเรามารักษาโรค ด้วยอำนาจแห่งศีล เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ที่กล่าวมานั้นสรุปว่า เมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนเป็นคนที่มีโรคอย่างแท้จริงเนี่ย อันนี้คือปัญญาระดับความเข้าใจอาตมาไม่ได้บอกวิธีป้องกันหรืออะไรต่างๆแต่เพียงแต่ว่าชี้ให้เห็นว่าทุกคนในเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มีโรคกันด้วยกัน ทุกคน คือโรคทางกายและโรคทางใจ ประการสำคัญคือเราเข้าใจ ว่าเราเป็นคนมีโรค หรือเราเป็นคนป่วย ทุกวันนี้คนจะไม่เข้าใจว่าตนเองเป็นคนป่วยนึกว่า เป็นคนปกติ แต่ความเป็นจริงเราไม่ปกติเป็นคนป่วย คนที่ไม่ป่วยก็คือพระอรหันต์ไม่ป่วย เหมือนกับคนที่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ก็พยายามเรียน แต่เมื่อบุคคลไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้เนี่ยจะไม่เรียนเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ และคนก็เหมือนกันถ้า ไม่รู้ว่าตนเองมีโรคเนี่ย ก็จะไปหาหมอทำไม แต่สำคัญที่สุดก็คือรู้ว่าตัวเองมีโรค จะโรคทางกายโรคทางใจเนี่ย ให้รู้ซะก่อนว่าเรามีโรคนะ ก็จะได้หาทางแก้ไข รักษา ทีนี้ทุกวันเนี่ยก็อย่างที่ได้กล่าวไป ว่าชีวิตของเรามันผ่านไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ผ่านเนี่ยชีวิตของเรามันหมดไปเรื่อยๆและความสามารถในการรักษาโรคของเราเนี่ย เราถามตัวเองได้ว่ารักษาได้ขนาดไหน หรือว่าโรคมันมา มันมีโรคเชื้ออะไรต่างๆแทรกเข้ามา คำว่าแทรกเนี่ยคือคืออยากจะพูดเยอะมากเลย คำว่าแทรกในหมายความว่า สมมติว่าเราทำดีอย่างหนึ่ง ตอนเช้าไปใช้ทำบุญใส่บาตร ปรากฏว่ามีคนเขานินทา ใจเราเริ่มไม่สบายแล้วไม่พอใจว่าทำไมเราทำดีแล้ว พูดอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมไอ้คำว่าพูดอย่างนี้ได้ยังไงอันนั้นมันเชื้อแทรกเข้ามา แทนที่จะรักษาโรคให้หายเราทำดีแล้วทำบุญแล้ว แต่ว่าไม่พอใจกับคนอื่นที่นินทาเรามานั่นคือแทรกเข้ามาโรคแทรกซ้อน ใช่ไหมป้องกันได้นะยากแต่ทีนี้เราเข้าใจก่อนแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะพยายาม คำนินทาคำชม มีล้วนเป็นโรคแทรกซ้อนเท่านั้น นะ โรคที่มาแทรก เชื้อร้ายแรง มารักษาศีลเนี่ยคนนู้นไม่ไหวนี่ปึ๊บเอาเลิกเลย นั่นโรคมันซึมเข้ามาเราไม่รู้ตัวก็เลยจบเลยมันรักษาไม่หายเลยโรคนี้ เพราะเราไม่รู้ ว่าตัวนี้เป็นโรคแทรกซ้อน เป็นเชื้อร้ายแรง เข้ามาก็เลยหยุดปฏิบัติคือสุดท้ายโรคมันมากเข้ามากเข้าเห็นว่าการทำดีไม่มีผลแล้ว อยู่บ้านตกปลาดีกว่า อันนี้หนักเลย หนักเลยทีเดียว ฉุดไม่ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นทำดีในทุกวันเนี่ยเราอายุมันหมดไปเรื่อยๆโยมอย่าไปคิดว่าโอ้สบายมากนอนก็ได้ สบายมากจะไปเที่ยวก็ได้ไม่ว่ามันไป ทำอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลอยู่แล้ว แต่เมื่อเรานึกนึกถึงว่าชีวิตมันสิ้นไปแล้ว หมดไปแล้วเราพยายามทำทุกวันนะ ฝึกฝนอบรม เป็นการฟังเทศน์ฟังธรรม ผ่านวิทยุโทรทัศน์อะไรก็แล้วแต่ฝึกฝนอบรมไปอ่านหนังสือ นี่คือเป็นเรื่องของการรักษาโรคทั้งสิ้นโรคทางใจ โยมอย่าปล่อยเวลาเพราะพระพุทธเจ้าตรัส ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะอย่า ประมาท เพราะสักวันเราก็จบสิ้นโดยไม่รู้ตัว โรคก็ยังอยู่เต็ม นะสรุปก็คือญาติโยมต้องเข้าใจประเด็นที่ว่าเรามีโรค และจะนำไปสู่การที่จะหาทางรักษา ให้โรคหายทั้งโรคทางกายและโรคทางใจ ถึงแม้ว่า จะไม่หายในเร็ววัน แต่ก็เป็นปัจจัยที่ พยายาม สกัดกั้นการแพร่เชื้อ ทั้งทางกายและทางใจ ให้ได้มากที่สุด ในทางธรรมนั้นคือ รสแห่งพระธรรม หรือ ธรรมโอสถสามารถรักษาความ แพร่เชื้อโรคต่างๆได้อย่างสมบูรณ์ด้วยการฝึกฝนอบรมจิตใจฟังเทศน์ฟังธรรมทำความเข้าใจและอดทนอดกลั้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นั่นคือเราสามารถป้องกันได้ สมดัง สุภาษิตที่อัญเชิญมาเป็นในเขตปรากฏเบื้องต้นว่า อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคนั้นถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ มีคำอธิบายดังอาตมาภาพบรรยายไปแล้วด้วยประการฉะนี้ เทศนาภาษาเนในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนวยพรให้ญาติโยมท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆในปัจจุบัน และให้ค่อยๆรักษาโรคทางใจให้ค่อยๆหายลงไปโดยเร็วพลันและขอให้ท่านทั้งหลาย เจริญในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญในสิ่งที่ปรารถนาอันเป็นความปรารถนาโดยชอบธรรม สิ่งใดที่ญาติโยมมีความหวังมีความปรารถนา ในสิ่งที่ชอบธรรมขอให้สิ่งปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายและครอบครัวจงทุกประการ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุพุทธาสุโภทิตา